สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมก็บอกเลยนะครับว่าจะมีการคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยโปรที่มันเด็ดๆโปรที่มันโดนๆแล้วก็มีจัดอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับอ่ะงั้นไปรับชมกันก่อนเลย โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมมาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนโดยเฉพาะสาวกเวฟร้อยยี่สิบห้าคาบู เวฟร้อยยี่สิบห้าไอไฟเลี้ยวบังลม เอ็ม เอส เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ปาวาน ร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี เพราะสิ่งนี้คือฝาสี่วาล์วของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ใส่ได้ด้วยกันหมดเลยครับ เปลี่ยนแค่เฟืองโซ่ราวลิ้นเนาะโอเคทีนี้ ผมว่าพิเศษตรงไหนจัดที่นี่ที่เดียวได้ไงในเมื่อตามตลาดก็เห็นขายกันอยู่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามท้องตลาดที่ขายกันก็คือตัวนี้นะครับฝาของไฮสปีดนี่แหละแต่เป็นตัวธรรมดานะครับที่เขาจัดโปรโมชั่นกันอยู่ตอนนี้ใช่ไหม ธรรมดาคือยังไงก็คือเป็นตัวที่วาล์วแค่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไอ ดี ยี่สิบสี่ ไอ เสีย ยี่สิบเอ็ด แต่ฝาที่ผมนำมาจัดโปรโมชั่นก็คือฝาตัวนี้นะครับตัวเทพสุดของไฮสปีดนะครับขนาดวาล์วยี่สิบห้า ยี่สิบสอง แล้วก็มีการ โฟร์ ไอ ดี ฝาต่อฝานะครับคือเป็นฝาที่เน้นพิเศษถ้าเทียบระหว่างฝาตัวนี้ กับฝาตัวนี้ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เทพกว่าแรงกว่าลึกกว่าแน่นอนนะครับโอเคสำหรับโปรที่เราจะมาจัดในวันนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อนนี่เลย ฝาสี่วาล์วไฮสปีดนะครับขนาดวาล์วยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ก็คือ ไอ ดี ยี่สิบห้า ไอ เสีย ยี่สิบสอง แล้วก็อุปกรณ์ในฝาครบชุดอย่างนี้นะครับเอาไปคือใช้งานได้เลย port ไอ ดี ไอเสียผ่านการ test flow ผ่านการ flow อากาศมาเรียบร้อยแล้วใช้ได้ไม่ต้องไปแยงเพิ่มนะครับสำหรับลูกหกสิบหกมิลนะครับใส่ได้ตั้งแต่หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบมิลอ่ะประมาณนี้เลยคือ แรงแน่นอนนะครับราคาที่ผมขายก็ไม่แพงนะครับปกติฝาตัวเนี้ยเขาขายกันอยู่ แปดพันห้าร้อย เก้าพัน ใช่ไหมวันนี้ลดไปเลยครับผม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นได้ไปหมดนี่ครบๆจบๆ ไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้ว เอาไปใส่ได้เลยสปริงวาล์วหลังวาล์วอะไรไม่ต้องแก้ เอาไปใช้งานได้เลย โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับใครที่สนใจก็รีบสั่งกันมาได้เลย และตอนนี้ผมก็ได้จัดกิจกรรมในเพจช่างบิ๊กบุรีรัมย์ก็คือจัดกิจกรรมในในโพสต์นี้นะครับผมแจกฟรีฝาไฮสปีดสี่วาล์วหนึ่งฝาเป็นการสุ่มเล่นรางวัลสำหรับคนที่แชร์โพสต์โพสต์นี้นะครับ แล้วก็เอามาแคปลงนะครับ แต่ต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับ จะแจกรางวัลพรุ่งนี้ตอนเที่ยงอ่ะ ไปร่วมสนุกกันได้ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยครับ จัดโปรอยู่ที่นี่ที่เดียวที่แรกตอนนี้ฝาไฮสปีดพิเศษวาล์วยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สวัสดีครับ
Like an earthquake.